วันนี้มาสอนวิธีการติดตั้ง Canva นะครับสำหรับ PC นะครับ โดยก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ Search Engine ก่อนนะครับ ของ Google แล้วก็ Search Canva PC นะครับ Canva PC หรือว่า Canva for PC ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเห็นตัวลิงก์ที่เป็นดาวน์โหลดนะครับ Canva for Windows นะครับ จริงๆแล้วก็รองรับหลายแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mac OS ก็ได้นะครับ คนที่เป็นแอปพลิเคชันก็มีนะครับ หลังจากนั้นเราก็คลิกดาวน์โหลดนะครับ คลิกดาวน์โหลด Canva for Windows นะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จก็รอการดาวน์โหลดสักครู่นะครับ ขึ้นอยู่ที่ความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ติดตั้งตัว Canva ดาวน์โหลดนะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยเราก็ดับเบิลคลิกนะครับ เข้าไปที่ตัวไฟล์ดาวน์โหลด หลังจากนั้นก็จะ run ตัวโปรแกรมก็จะ run ตัว install ขึ้นมา เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ หลังจากที่ run ขึ้นมาจะมีหน้าจอนะครับ หน้าจอของ Canva ขึ้นมาให้เราล็อกอินนะครับล็อกอินเข้าไปก่อนโดยล็อกอินผ่านตัวเบราว์เซอร์นะครับ ล็อกอินเพื่อเข้าใช้งานนะครับ ก็ใช้งานฟรีนะครับ มีทั้งแบบฟรีทั้งแบบที่เป็นโปรที่เป็นพรีเมียมนะครับ จะขอยกตัวอย่างเข้าเป็นผ่านตัว Google นะครับ เป็น Gmail นะครับ เข้าด้วย Gmail แล้วก็กดล็อกอินเลยนะครับ กด Sign up ไป ครั้งแรกก็จะเป็นการสมัครนะครับ แต่เราก็สามารถ sign up ด้วยตัว Gmail ได้เลย ก็จะมีการ confirm นิดนึง confirm อีเมล กรอกรหัสผ่านนะครับ กรอก password หลังจากนั้นก็มีการยืนยัน ตัว Confirm เข้าไป รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ Confirm เราก็กด Yes เพื่อเข้าไปที่ตัว Canva Desktop นะครับ Canva PC โอเคต่อ Open นะครับ Open เพื่อเปิดตัว โปรแกรมนะครับ เราก็จะได้หน้าแรกของ Canva ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าผ่านตัว Canva PC นะครับ มีเมนูด้านข้าง ที่เป็นหน้าแรกนะครับ หน้าหลักขึ้นมา ดีไซน์ได้อย่างมืออาชีพนะครับ จะมีหลากหลายเมนู ตัว Canva เองก็ทำได้หลายอย่างนะครับ เราจะเป็นเอกสารเป็น สื่อสิ่งพิมพ์พวกนี้ การทำกราฟิก การทำจากเทมเพลตต่างๆที่มีมาให้นะครับ การทำที่เป็นมัลติมีเดีย การทำเป็นวิดีโอ รวมทั้งมีกลุ่มที่เป็น เทคโนโลยีด้าน AI เข้ามาช่วยนะครับ อย่างแท็บแรกก็จะเป็นกลุ่มดีไซน์ล่าสุด ตัวแรกก็จะเป็นโปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์ สร้างโปรเจกต์ของเราสร้างโครงการ เทมเพลตก็จะมีหลากหลายนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ก็จะมีกลุ่ม Presentation กลุ่ม โซเชียลมีเดียนะครับ วิดีโอ นี่ก็จะเป็นกลุ่มวิดีโอ วิดีโอที่เป็นตัวอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอทาง Facebook วิดีโอทั่วไป ที่ใช้ในการขึ้นโซเชียลมีเดียต่างๆ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ รูปแบบต่างๆนะครับ การ์ดต่างๆนะครับ สามารถดีไซน์ได้เลย เพิ่มเติมก็จะมีอะไรบ้างครับ ก็จะมีกลุ่มที่เป็น ปฏิทินติดผนังนะครับ อย่างตัวอย่าง หน้าปกก็มีนะครับ ทำเป็นหน้าปกหนังสือ ทำเป็น mind map จะดูเมนูฝั่งซ้ายที่เป็น ทรีลงมาก็ได้นะครับ เลื่อน ที่เป็นแยกเมนูย่อยลงมา เป็นสับเมนูลงมา สามารถดูได้เหมือนกัน เลือกใช้แล้วก็ปรับแต่งเทมเพลตสวยๆฟรีนะครับ ตัว Canva เองก็จะมีใช้ออนไลน์ได้นะครับ ถ้าใครไม่ลงตัว Canva PC ก็สามารถติดตั้งออนไลน์ได้ มีตัวกรองเพื่อค้นหาเทมเพลตที่มากมายนะครับ เหมาะสำหรับใช้ใน การศึกษาใช้ใน ธุรกิจ ใช้ในการนำเสนอผลงานใช้นำเป็น portfolio ก็ได้นะครับ ใช้ในการสร้างแบรนด์ ใช้ในการ ผลิตภัณฑ์ต่างๆได้นะครับอันนี้ก็เป็นภาพถ่าย ภาพถ่ายก็มีทั้งอย่างที่บอกว่ามีทั้งฟรีและก็ที่เป็นโปรนะครับ โปรก็คือไม่ฟรีนะครับ เราสามารถกรองเพื่อเลือกดูได้ ถ้าคลิกเข้ามา อย่างเช่นนี่ขอดูภาพนี้นะครับ ภาพนี้ ตัวที่เป็นพื้นหลังของธรรมชาตินะครับ สังเกตไอคอนนะครับเราจะดูว่าฟรีหรือโปรตัวนี้ครับ นี่ครับตัวนี้คือโปรนะครับ คือไม่ฟรีนะครับตัวนี้ถ้าจะใช้ก็อัปเกรดก่อนนะครับ อัปเกรดเป็นโปรก่อน อย่างตัวฟรีเองก็สังเกตว่า คำว่าโปรหายไปนะครับตัวนี้ก็เป็นภาพฟรี ภาพถ่ายมุมต่ำของธรรมชาติภายใต้ท้องฟ้าที่มีเมฆมาก เมนูต่อไปก็เป็นกลุ่มที่เป็นไอคอนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวมีทั้งฟรีโปรเหมือนเดิม ก็สามารถนำไปใช้ในส่วนใหญ่จะเป็น Presentation นะครับใช้ใน เว็บไซต์ได้นะครับ สำหรับงานกราฟิกได้ ไอคอนที่สะดุดตานะครับ ตัวนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจจากครีเอเตอร์ต่างๆ ที่มี ทำไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น brand kit ตัวนี้ก็น่าจะมาใหม่นะครับ Text Maker นะครับตัวนี้ก็เป็นตัว แอปต่างๆที่เพิ่มเข้ามาในตัว Canva นะครับหลากหลายมากครับก็มีแอปที่เป็นได้รับความนิยม หลายตัว แล้วก็มีกลุ่มที่เป็น AI เข้ามาด้วยนะครับจะเยอะเหมือนกัน ที่มี ตัวแอปด้านตัว AI เข้ามาช่วย กลุ่มนี้ก็เป็นสามารถเป็น ตัว AI เป็นซอฟต์แวร์เป็นแอปพลิเคชันนะครับ เป็น คล้ายๆเป็นปลั๊กอินที่เข้ามาช่วย เป็นเข้ามาช่วยหลายตัวเลยนะครับ สังเกตว่าจะมี AI เยอะมากเลย มีตัวสร้างโลโก้ มีตัว สร้างภาพสร้างวิดีโอด้วยนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในเมนู ขับเคลื่อนนะครับด้วย AI นี่ก็สามารถ แชร์ไปยังแพลตฟอร์มต่างๆได้นะครับ แชร์และเผยแพร่ไปยังแพลตฟอร์มต่างได้ แพลตฟอร์มที่นิยมกันทั่วโลกนะครับ ค่อนข้างเยอะเลย ครอบคลุมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เป็น Content Planner ภาพถ่ายผลิตภัณฑ์ นี่ก็เป็นปุ่ม Mock Up Mock Up ตัวอย่างคล้ายๆทำเป็น prototype ขึ้นมานะครับ ทำ Mock Up ผลิตภัณฑ์ ใครอยากทำสิ่งประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะครับ มี Mock Up ที่หลากหลาย เช่นบรรจุภัณฑ์เครื่องแต่งกายเสื้อผ้า บ้านที่อยู่อาศัย เมนูด้านขวาก็จะเป็นเมนูของผู้ใช้งานนะครับ ผู้ใช้งานมีการสร้างทีมด้วยนะครับ การสร้างทีมมี plan และราคาด้วย plan และราคาก็จะเป็น plan ของตัว Canva ที่มีทั้ง กลุ่มที่เป็นทั้งฟรีแล้วก็โปรนะครับ ที่เป็น Canva ฟรีแล้วก็ Canva Pro แล้วก็ Canva ที่เป็นทีมด้วยครับ ก็สามารถ เข้าดูราคาล่าสุดได้จากตัว เว็บไซต์ของ Canva โดยตรงนะครับ เพื่อดูล่าสุด ก็คงเป็นรีวิวคร่าวๆนะครับในการติดตั้ง Canva บน PC และการเข้าใช้งานเมนูต่างๆนะครับ ขอบคุณครับ